น้องเมย์เห็นสมุดลงเวลาไหมครับ
สมุดลงเวลา
ใช่พี่จะลงเวลาเนี่ยสายแล้ว
อ้าว พี่โอไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้เขาลงเวลาไปกลับผ่านโทรศัพท์มือถือกันเล่า
ลงยังไงอ่ะสอนพี่ดิสายแล้วเนี่ย
เอาโทรศัพท์ออกมาเลย ระบบลงเวลาปฏิบัติงานออนไลน์ของเราเนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องกดเข้าไปที่ลิงก์ระบบลงเวลาปฏิบัติงานตรงนี้ เมื่อเข้ามาได้แล้วเนี่ยจะเห็นหน้าจอล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกรหัสพนักงานลงไปที่ช่องผู้ใช้งาน และช่องรหัสผ่านเราก็สามารถใช้รหัสเข้าคอมของเราใส่เข้าไปได้เลย พอเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าสำหรับลงเวลาปฏิบัติงาน ถ้าเราจะลงเวลาเราก็กดตรงปุ่มลงเวลามาได้เลย แล้วเวลาที่เรามาทำงานก็จะโชว์ขึ้นมา เราก็แค่กดตกลง จากนั้นเวลาที่เรามาทำงานก็จะขึ้นในช่องเวลามา แล้วถ้าเราจะกลับเราก็แค่กดตรงช่องลงเวลากลับ เหมือนตอนที่ลงเวลามาเลย ไม่มีอะไรยากเลยนะ แค่นี้เอง เป็นไงพี่โอ ระบบลงเวลาใหม่ ใช้งานง่ายไหม
โหเจ๋งเลยดิทีนี้ งั้นพี่ก็ลงเวลาที่บ้านได้อะดิทีเนี้ย
ไม่ได้ระบบลงเวลาแบบใหม่อ่ะต้องลงเวลาได้แค่ในระยะ 500 เมตร จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรา
มีระยะทางบอกด้วย
ใช
อ๋อ่ โอเคครับเจ๋งดี
ต่อไปนี้สายงานการไฟฟ้าภาค 2 ของเราก็จะเริ่มใช้ระบบลงเวลาปฏิบัติงานออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือกันแล้วนะคะ